ฮัลโหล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 ไม่ได้มีเซนนะวไม่ได้มีซาลาพี่ไม่ได้มีอินซีนะว่าไม่ได้มีจิระวะไม่ได้มีเชนแกันไม่ได้มียีตี้ที่นู่นยเตี้ยอะเลยเนาะบ๊ายบายที่นี่คือตลาดสวนไผ่จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลยค่ะทริปการเดินทางดูแคนไบกุ๊ง Motorcycle and you can go by car. Food, อาห you can buy vegetable, you can buy catfish. Activity, กิจกรรม you can climb the roof, can listen to music, you can feed fish, you can see the picture, you can take photos. You can catch fish มองเธอแล้วใจย่งวันก่อสิทธิได้ไหมแต่ก็คมใจไว้